วันนี้เช่นเคยนะคะ พี่น้องวันนี้มาเฮ็ดกระทงประกวดจ้ะ ปีที่แล้วเราได้รางวัลที่หนึ่งปีนี้เราไม่การันตีนะคะ เพราะว่ายังไงอะ ไอเดียเราก็ไม่ค่อยบรรเจิดเท่าไหร่ อันนี้ยังไม่ได้ตกแต่งนะคะ เพิ่งจะทำฐานมัน พนักงานก็ ช่วยกันทั้งหมู่บ้านนะคะ คนเย็บแบบ ยังตกแต่งไม่เสร็จ นี่เย็บแบบ
ขอน้ำยาเงินเนี่ยเนี่ยเด้อเนี่ยเนี่ยเด้อ
นี่เนี่ย กระทง กระทงหลงทาง เย็บแบบก็ใช้เวลาอยู่เลยจ้ะพี่น้องนี่กีบกระทง ใช้เวลาหนึ่งวัน เย็บแบบ หนึ่งวัน เย็บกีบกระทงอีกหนึ่งวัน แล้วถึงมาประกอบวันนี้อีกหนึ่งวัน ทั้งหมดรวมเป็นสามวันนะคะ ที่เราจะทำกระทง ประกวด
วันนี้วันที่สาม
เดี๋ยว ได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัล เดี๋ยวจะมารายงานอีกทีนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นตกแต่งเสร็จเราจะให้ดูอีกทีหนึ่งจ้ะ
แม่กลับมา ค่ะ ขอโทษจ้ะไม่เข้าใจ พูดดีๆสิคะพูดกับลูกนะ เออแล้วจ้ะ ก็สอยก่อนเนี่ย ไปยังไงเดี๋ยว มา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  อันนี้มีตัวอีกคน เอาหอมนี่ไงอยู่พ่อกัน หอมมาเศร้า บัวบัว เพราะว่าหอมเย็นเหรอ อย่างอย่างบอกว่าฟังแน่เหลือจะปล่อยตัวนี้ เอาเปล่าไปอาบน้ำก่อนนะ ได้มาเนี่ย ตาโหลตา เอา
ไม่ส่งเนี่ย อันนี้ยกไม้หนึ่งอยู่ มาทั้งผีมันบ่ มันเหลืออะไรหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันหาอยู่ของเขาหาอยู่ตัว ไม่หรอกตา เราเล่นอยู่ในตัวไปกับนี่เนี่ย